กรณีนายอาคมคงสวัสดิ์ทนายความแอนนาโพสต์แจ้งผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าแอนนาจะเลื่อนการเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อเข้าพบพนักงานสอบสวนในคดีหวยทิพย์จากเดิมวันที่ 2 มิถุนายนเป็นวันที่ 6 มิถุนายนเนื่องจากป่วยกระทันหันโดยโพสต์แจ้งเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานั้น ล่าสุดวันที่ 6 มิถุนายนแอนนาได้แชร์ location ที่สนามบินฝรั่งเศสพร้อมกับโพสต์ข้อความระบุว่า See you Bangkok ได้เวลากลับบ้านขอทุกคนอวยพรแอนนาด้วยสำหรับแอนนาเพื่อนสนิทแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์ดาราสาวผู้ล่วงลับถูกตำรวจสน.ทองหล่อออกหมายจับกรณีมีผู้ร้องเรียนว่าขายหวยทิพย์แต่เดิมมีกำหนดจะกลับมาที่ประเทศไทยในวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาแต่ Facebook ของนายอาคมคงสวัสดิ์ทนายความของแอนนาแจ้งเลื่อนการเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อเข้าพบกับพนักงานสอบสวนจากเดิมวันที่ 2 มิถุนายนเป็นวันที่ 6 มิถุนายนเนื่องจากป่วยกระทันหัน